พึ่งนภาคุณจิรชาตาคะแม้ว่าตอนนี้ที่จังหวัดศรีสะเกษจะมีฝนตกจากอิทธิพลของพายุคมปาซุนะคะแต่ก็มีการประเมินของเจ้าหน้าที่นะคะว่าจะไม่เติมน้ำแล้วก็ส่งผลให้น้ำท่วมในพื้นที่ขยายวงกว้างเพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะมีการเร่งระบายน้ำมูลลงแม่น้ำโขงอย่างต่อเนื่องทำให้ตอนนี้นะคะพื้นที่น้ำท่วมยังคงจำกัดอยู่ในพื้นที่การเกษตรในที่ลุ่มติดลำน้ำมูลและพื้นที่ท้ายเขื่อนราษีไศลเท่านั้นค่ะ เจ้าหน้าที่ใช้รถแบ็คโฮกำจัดวัชพืชและผักตบชวาที่ลอยมาติดอยู่บริเวณหน้าเขื่อนราษีไศลอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษเพื่อเปิดทางระบายน้ำมูลให้ไหลสะดวกมากขึ้นหลังเจ้าหน้าที่แขวนบานประตูระบายน้ำทั้ง7บานของเขื่อนราษีไศลเพื่อเพิ่มศักยภาพในการระบายน้ำในแม่น้ำมูลเพราะน้ำจากต้นน้ำมูลในจังหวัดนครราชสีมาและมวลน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรจะทยอยไหลเข้าเขื่อนราษีไศลโดยตอนนี้มวลน้ำสูงสุดยังอยู่ที่อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์และจะไหลผ่านเขื่อนราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษในช่วงปลายสัปดาห์นี้นะคะ เจ้าหน้าที่โครงการรักษามูลล่างเขื่อนราษีไศลระบุว่าแม้ตอนนี้จังหวัดศรีสะเกษจะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของพายุคมปาซุแต่จะเป็นลักษณะมีฝนตกกระจายจึงไม่ช่วยเติมน้ำในพื้นที่มากนักประกอบกับก่อนหน้านี้นะคะได้ทำการเร่งระบายน้ำมูลลงแม่น้ำโขงจึงทำให้น้ำมูลในจังหวัดศรีสะเกษยังไม่ล้นตลิ่งแต่ยังต้องเฝ้าระวังนะคะมวลน้ำมูลที่จะไหลลงมาเติมที่จะทำให้พื้นที่ลุ่มต่ำติดลำน้ำมูลได้รับผลกระทบค่ะ ตอนนี้นะคะมีชาวนาค่ะซึ่งมีนาข้าวอยู่ในที่ลุ่มต่ำติดลำน้ำมูลนะคะและอยู่ท้ายเขื่อนอุบลรัตน์ค่ะยังต้องรอรุ้นนะคะมวลน้ำมูลนะคะจากจังหวัดนครราชสีมาที่จะไหลลงมาสมทบนะคะแล้วก็จะส่งผลให้ผลผลิตนะคะข้าวที่กำลังจะเก็บผลผลิตนั้นได้รับความเสียหายดิฉันได้ลงพื้นที่นะคะติดตามชีวิตของชาวนาในอำเภอราษีไศลไปติดตามกันค่ะ ต้นข้าวที่กำลังออกรวงถูกน้ำมูลเอ่อล้นไหลเข้าท่วมมานานเกือบ1 สัปดาห์ทำให้เมล็ดลีบแบนและเน่าเสีย
30 มื้อนี้ก็
ความหวังที่จะเก็บเกี่ยวข้าวไปขายนำเงินมาชำระหนี้ของชาวนาบ้านสวนสวรรค์ตำบลหนองแคอำเภอราษีไศลจังหวัดศรีสะเกษหมดลงและคงต้องพักชำระหนี้ในปีนี้ไปก่อน
ที่เหลือก็คือนี่ตัวที่บ่ ตามที่ผลผลิตทางนี้มัน
ชาวนาบอกว่าที่นาอยู่ท้ายเขื่อนราษีไศลและอยู่ในที่ลุ่มต่ำติดลำน้ำมูลจึงเสี่ยงถูกน้ำท่วมแต่ปีนี้น้ำไหลเข้าท่วมนาข้าวในช่วงข้าวตั้งท้องจึงเก็บเกี่ยวไม่ทัน
กันเกี่ยวนี่ครับไป บ่ครับ ครับผม เดือดร้อนกันนี่แหละครับนาไอ้น้ำมาท่วมต้นที่ได้ผลผลิตพอดีพอน้ำมาท่วมนี่แหละ จังได้ขอร้องทั้งฝ่ายว่าอยาก ให้เพิ่น ผันน้ำมาให้ราษฎรได้เฮ็ด อาชีพนาหรือการเกษตรนาแล้ง เพราะบ่ได้รับผลกระทบในนานี่นะ พอหนึ่งเขา ถ้านาแล้งเขา มีน้ำเฮ็ดนาปัง ก็สิได้ มี อาชีพมีหยังโดยที่บ่ได้ไปเดือดร้อนทั้ง กับทั้งฝ่ายว่า
นาข้าวที่กำลังจะออกรวงและมีกำหนดเก็บเกี่ยวใน
ก็ทำใจส่วนหนึ่ง
3 สัปดาห์ แต่น้ำมูลที่เริ่มเอ่อเข้าท่วมทำให้ชาวนากังวลว่าน้ำจะท่วมนาข้าวเสียหายทั้งหมด พวกเขาจึงทำได้เพียงหวังว่าระดับน้ำจะไม่ท่วมสูงและพอจะเก็บเกี่ยวผลผลิตได้บ้าง
ลงชีนะถ้ามาจากขอนแก่นมันจะลงชี ไปมันก็ทำใจทุกปีนะเพราะว่าตรงนี้มันก็เสี่ยงทุกปี
ยังหวังที่จะได้ข้าวไหมคะตอนนี้ค่ะ
มันก็ความหวังมันก็อยู่ที่50-50นะครับ
ตอนนี้ต้องทำยังไงคะตอนนี้
ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนะ เพราะว่า คือเราป้องกันแล้วแต่มันก็ยัง ทำไม่ได้คือมัน น้ำมันเข้าท่อ นี่ช่วยกันเอากระสอบทรายอะไรไปตันแล้วแต่มันไม่อยู่ มันก็เข้ามาเรื่อยๆ
ตอนนี้มีนาข้าวของชาวนาในพื้นที่ลุ่มต่ำในอำเภอราศีสไลยและอำเภอศิลาลาดถูกน้ำท่วมเพราะเป็นจุดรับน้ำมูลในจังหวัดนครราชสีมาและห้วยเสียวที่รับน้ำจากจังหวัดร้อยเอ็ดโดยมีการคาดการณ์ของเจ้าหน้าที่ชลประทานว่ามวลน้ำเหนือจากจังหวัดนครราชสีมาจะไหลมาถึงจังหวัดศรีสะเกษในปลายสัปดาห์นี้และจะส่งผลให้พื้นที่ลุ่มต่ำในอำเภอราศีสไลยยางชุมน้อยเมืองและอำเภอกันทรารมได้รับผลกระทบ ค่ะตอนนี้จะเห็นได้ว่ามีฝนตกโปรยปลายนะคะลงมาในจังหวัดศรีสะเกษอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็มีน้ำไหลผ่านเขื่อนราศีสไลยนะคะ เข้ามาอย่างต่อเนื่องค่ะลักษณะจะเป็นน้ำไหลนะคะซึ่งเจ้าหน้าที่มีการระบุว่าปีนี้แม่น้ำมูลมีปริมาณน้ำมากแล้วก็มีน้ำจากอ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรนะคะไหลลงมาสมทบนะคะแต่เนื่องจากการบริหารจัดการน้ำค่ะในพื้นที่ต้นน้ำมูลในจังหวัดนครราชสีมาที่มีการติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำนะคะตลอดลำน้ำมูลจนถึงพื้นที่ปลายน้ำในจังหวัดอุบลราชธานีกว่า100เครื่องค่ะก็ทำให้ศักยภาพในการระบายน้ำในแม่น้ำมูลลงแม่น้ำโขงนั้นยังระบายได้ดีนะคะซึ่งพื้นที่ต่อไปค่ะที่ยังต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดก็คือที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะซึ่งเป็นจุดรับน้ำมูลและน้ำชีค่ะซึ่งตอนนี้ก็มีพื้นที่น้ำท่วมในหลายชุมชนในพื้นที่ลุ่มต่ำติดลำน้ำมูลค่ะคุณพึ่งนภาคุณจิรชาตาคะ
ค่ะขอบคุณคุณพจนีค่ะ
ขอบคุณค่ะ